บุกปะให้นกกินตลอดแหละ
กล้วยเนี่ย
เออ
โอ้
บ่ได้แม่นแต่กล้วยตะลุงได้ กล้วยอัน กล้วยน้ำว้า กล้วยหยังก็ปะให้นกกิน ก็กินบ่ทันอยู่ ของลุงเผ่าฝั่งนั้นก็ความงามนะ
เออ
อันนี้ก็ อันนี้มีกล้วยประเทศนะ แต่อันนี้นี่หอมเสื้อ คล้ายๆ กล้วยคาเวนดิชนั่นแหละ แต่ว่าสิต้นเตี้ย เครือก็หลายคือกัน อันนี้ก็หอมทองเลย หอมทอง อันนี้กล้วยตะลุง อันนี้ความบาง อันนี้ก็กล้วย อันนั้น
เน้นกล้วยด้วยดิ
หอมภูพานนะ
เออ แสดงว่าเน้นกล้วย
เทียบนี่ไม่หลายได้ มันยำเป็นลายได้
นี่บ่ ตัดบ่เลยล่ะ
แตะยอดแล้วก็แตะดอกเขาเลยได้ผลนี้นะ
เบิ่งมะฮุ่งต้นนี้ เป็นตั้งแต่ถึกเนาะ โอ้ ดกจนอัศจรรย์
เออ
มันทำเบิดเลย
ต้นเดียวนี้นะ
เออแม่น มันหลายอยู่ แต่ว่ามันตาย มันน้ำท่วมได้แถวนี้
อ๋อ
แถวนั้นท่วมหมด
แม่นหั่นแหละ
ขามหวานก็ต้นหนึ่ง
แม่นหั่นแหละ ที่ของตัวมันรูป
มาสีดาอยู่หั่นก็มี
เขาข้าบ่งามเนาะบุก
นอนก่อ นอนก่อก็เฮาบ่ได้หดน้ำมันกัน บ่ได้ค่อยได้หดน้ำ น้ำมันดินมัน
โอ้ นั่นละมุดต้นนั้นก็ตัวเว้ย
ขอบสระอะนะ
พี่เคย ละมุดต้นนั้นนะ ป้าดตัวผู้ใด
ไหน
นั่น
โอ้โห
เออ
นี่เด้อีก นี่เด้อีก อันนี้ ผักหวานนี่ก็ได้
โอ้ เป็นคู่ต้นเนาะละมุดตัวน่ะ
ผักหวาน
มีคู่ต้น
ก็มี มีที่
ผักหวานสักปีแล้วเนี่ย
3-4 ปี
บ่
ปีเลย ใหญ่กว่าต้นนี่แหละ ใหญ่กว่าหมู่
อ๋อ
แต่ว่ามันมีไปชั่วโมงนี่เนี่ย
เออ เออ
หวานนี่
เออ
มันทันได้ใหญ่
มันติดแล้วมันยังสิใหญ่
ติดไปแล้วมันยังสิใหญ่
เออ
ก็ไปเห็นของเกษตรตันยังก็
โอ้ย อันนั้นมันตั้งหลายปีแล้วของเรานะ
บอกว่าพื้นเราตัดเราแบบบ่ได้เสียดายเลยนะ
ว่า
บ่ได้ให้
บ้านของเจ้าปล่อยสูงแต่
กินบ่ได้ผักหวาน
นี่กินบ่ได้แล้ว หันมันสูงโพด เออ
ตัดทำไมตอกบ่ให้ตัด
โอ้ ทุเรียนก็มี เนี่ย ทุเรียนก็ใหญ่แล้วเด้
ได้ต้นหนึ่งอยู่เนาะ
เออ ได้อยู่
มันบ่ค่อยมีคนกินหยังก็ตาม ข่าตะไคร้บ่ได้แม่นปลูกอย่างนี้ ปลูกไว้แล้วก็ตัดเอามาคลุมดิน
เออ
มันหลาย มันใช้บ่เบิดดอก
เออ
ตัดมาคลุมดินให้มันได้ลิ้นจี่ ลิ้นจี่สามต้น
เออ
มะกรูด
โอ้ มะกรูดก็คักเลย
สาลี่ยักษ์อันนี้ อันนี้สีดา อันนั้นกระซวยมาเลละมุด อันนี้สาลี่ยักษ์ ลิ้นจี่ก็เป็นแล้วได้นี่
เออ
เป็นแล้ว เป็นแล้วมันหากับมันบ่ได้เป็นปีละหลายหน่วยดอก มันยังน้อย บ่ได้ให้มันดก
เออ
กล้วย
ก็คักต้นมะสีดาที่เหลือ ใบมันเขียวงามแล้วใบ
เบิ่งมันแห้วแล้วหา บ่ได้หดน้ำนะ ตั้งแต่ลงไป 4-5 มื้อแล้ว
โตดึงสายบ่ บ่หดน้ำมันดึงสายมาหดบ่
แม่น ได้ต่อก๊อกมาไว้หมดแล้ว
โอ้ เออ เออ เออ
ผักหวานตะกี้หลายเด้ มีหมด มันตาย
น้ำท่วม เพราะว่าผู้นอนเฝ้าก็เฝ้าซื่อๆ
เออ
ต่อสายมาให้เฮาได้ก็บ่หด
เออ
มาเมานี่สิได้
ความขึ้นนำเขาอยู่
เออ จัด โอ้ย ให้มันเฮ็ดจามก็บ่เฮ็ด แล้วค่อยฮุบมันอันวางไว้ยังให้มันใส่ มันก็บ่ใส่
โอ้ ก็มันเป็นได้มันน่ะ
เออ
กระดกระดอ
ถ้ามันเฮ็ดกัน โอ้ ได้การคือกันล่ะ